จาก1 ล้านให้กับมหาวิทยาลัยแสน
อ๋อ
ให้กับ
อ๋อครับเพื่อนเพื่อนเป็นหมออยู่ที่นั่นครับก็เลยเพื่อน ก็แจ้งมาในกลุ่มว่าอยากจะให้แบบเหมือนแบบบอกบุญอะไรเงี้ยครับก็เลยผมก็ถือโอกาสทำบุญไปกับเพื่อนเลยครับผม ก็เป็นอุปกรณ์ส่องกล้องส่องท่อเป็นกล้องส่องท่อ หายใจครับ ครับก็ถือว่าได้ทำบุญกับบ้านเกิดด้วยครับผม
จริงๆเคยทำกับที่นี่มาก่อนแล้วหรือยัง หรือว่านี่ครั้งแรกเลย
โรงพยาบาลศรีไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นานมากครับ
ตอนแรกหลายคนนึกว่ามีโอกาสพิเศษอะไรยังไง
อ๋อไม่มีครับเรียกว่าประจวบเหมาะมากกว่าครับประจวบเหมาะมากกว่าใช่ครับ
เขาแจ้งเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนึ่งพอเป็นเพื่อนอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า คือเพื่อนเป็นหมอแล้วเพื่อนเพื่อนได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เราก็เลยแบบโอเครู้สึกสบายใจที่ จะแบบทำบุญกับมอบเป็นทุนในการไปซื้อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ ทำกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปมอบเองใช่ไหม
ไม่ครับโอนเรียบร้อย
โอนเรียบร้อย
โอนเอาครับ
เพื่อนบอกโอนปั๊บเลย
ครับก็ดูปรึกษารายละเอียดอะไรเงี้ยครับก็ถามรายละเอียดจริงๆแบบว่า เอาไปใช้ยังไง ก็เราก็ศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยความเป็นเพื่อนด้วยก็เลยสบายใจด้วยครับก็เลยทำ
หลายคนชื่นชมพระเอกใจบุญอะไรเงี้ย
ครับ ผมก็ ทำบุญทั้งกับศาสนาพระพุทธศาสนาทำบุญทั้งกับโรงพยาบาลทั้งกับคนทั้งกับอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่าก็เรื่อยๆครับผมมันก็เราก็รู้สึกว่าอะไรที่เรา พอมีพอช่วยได้เราก็ทำเป็นโอกาสและจังหวะมากกว่าแต่เราก็ไม่ได้ทำจนแบบ ทำตลอดเวลาหรือว่าแบบอะไรบางอย่างมันเกินตัวช่วงนี้ใช้เงินเยอะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้พอแบบมีเงินหมุนเข้ามาก็ทำอะไรเงี้ยครับ
ก็คือช่วยเท่าที่เราไหว
ใช่ๆ
พอช่วงเนี้ยค่ะมันจะมีข่าวคราวเรื่องทำบุญแล้วแบบบางทีคนที่เอาไปใช้ก็จะแบบก็จะไม่ได้ไอ้นี่เรามีวิธีสกรีนยังไงคะเวลาจะทำบุญอะไร
อ๋อ อืม <tsk> เรื่องพวกนี้พูดยากนะครับเรื่องของการแบบบริจาคหรือว่าทำบุญหรือว่าให้แบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบคิดไม่ดีอะเนาะ หวังผลประโยชน์กับคนที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็ต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราแล้วแหละเราต้องศึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเรา นะฮะถือว่าเขาก็ได้กำไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมว่าทุกวันเนี้ยเวลาคนเราเดือดร้อนบ่อยๆเนี่ยเข้าใจหัวอกกันก็จะช่วยเหลือกันแจ้งตำรวจบ้างล่ะนะครับผมปกป้องกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรทำเมื่อเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติไม่ถูกต้องผิดกฎหมายอะไรเงี้ยผมว่า การที่เราจะกล้าออกมาแสดงออกแล้วก็แสดงจุดยืนเราผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำครับผม
แต่ข่าวที่เกี่ยวกับวงการบริจาคที่แบบด้านลบอะมันมีผลกับเราไหมคะเวลาเราอยากทำบุญเราอาจจะแบบเอ้ยลังเลขึ้นหรือว่าคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบร์
มันก็มีนะครับมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมัน transaction มันเร็วมากโอนเงินก็แป๊บเดียวใช่ไหมครับทุกอย่างอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วเราก็รู้สึกเวทนาน่าสงสารอยากจะช่วยอะไรเงี้ยครับก็ เราก็ต้องแบบพิจารณาดีๆบางทีอาจจะรอสักวันสองวันก่อนก็ได้เผื่อว่าจะมีอะไรมาสะกิดใจมีเทวดามาบอกมีแบบคนมาแบบโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คงประมาณนั้นแต่ถามว่า ส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองก็ทำกับคนที่เรารู้จักทำกับคนที่เราสนิท ทำกับคนที่เราได้ไปสัมผัสได้ไปทำความรู้จักกับเขาแล้วครับผม
เรื่องนึงขอเปลี่ยนโหมดหน่อยพอดีว่าแฟนเราอะยาย่าเขาขิงไว้ว่าแบบว่าเออกับพี่แบร์จุ๊บกันอย่างต่ำ อ่ะ10 ครั้งต่อวันอะไรแบบนี้เออ10 ครั้งเออเขาบอกเขาขิงมาจริงหรือเปล่า
เหรอเกินครับเกิน
เกินวันละ10 ครั้งอีกเหรอ
วันละกี่ครั้งเอ่ยถ้าเกิน
<laughs> ไม่หรอกครับแซวแซวเล่น ผมแบบเรื่องปกติเลยครับผมกับญาญ่านี่แบบ เป็นเรื่องแสดงความรักในเรื่องปกติเลยครับ อยู่ที่ไหนก็ผมว่ามันก็เราก็ชัดเจนในความรู้สึกเราได้อะไรเงี้ยครับอาจจะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเราอาจจะถูกแบบว่าเลี้ยงดูมาแบบ ทั้งไทยและเทศมั้งใช่ไหมครับอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเราก็เลยรู้สึกสบายใจที่เราจะทำแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้แบบอะไรที่มันน่าเกลียดหรือว่าไม่เหมาะสมจนเกินไปครับผม
ตอนนี้หลายคนแซวคนโสดมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
แล้ว
โอ้โฮตายแล้วคนโสดก็อยู่ได้ครับผมดูอย่างพี่แจ๊คเป็นต้นสิครับ
ไม่ต้องร้อง
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นพี่แซวเล่น
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
<chuckles> คนโสดคนโสดก็อยู่ได้เป็นโสดก็มีความสุขมีความรักก็มีความสุขครับผม
แต่ย่าบอกว่าต่อให้จุ๊บกันบ่อยแต่ก็รู้สึกเหมือนครั้งแรกตลอดเลยแบบเรียกเขาขิงแบบใหญ่เลยจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับจริงครับจริงครับ ก็
ยอมรับแบบแมนๆเลย
ครับผมก็จริงๆ ทุกวันก็เป็นมันก็การแสดงความรักเราก็แบบรู้สึกมีความสุขที่เราแล้วยิ่งช่วงนี้ใกล้แต่งงานเรารู้สึกว่ามองเขาทีไรเรารู้สึกว่าแบบเราขอบคุณเขาอะ เออเราซาบซึ้งในสิ่งที่เขามีให้เราอะไรเงี้ย เออเราก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าแบบ มีความสุขอะครับมันมีความสุขอะไรเงี้ยอืม